จังหวัดมุกดาหาร หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์ห้า ยึดรถยนต์กระบะสี่ประตู ขณะเตรียมลักลอบนำข้ามโขงส่ง สปป.ลาว เมื่อเวลาเที่ยงคืนเศษ พันเอก อินทราวุธทองคำ ผู้บัญชาการกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ได้รับแจ้งว่ามีขบวนการค้ารถยนต์เถื่อนข้ามชาติ กำลังจะลักลอบนำรถยนต์ส่งข้ามแม่น้ำโขงไปยังประเทศลาวที่บริเวณเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำโขงบ้านหนองหล่ม ตำบลโพไซ อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร จึงได้สั่งการให้ร้อยโทวัชรสร เชื้อไพบูลย์ ผู้บังคับกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์ห้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด นำกำลังเจ้าหน้าที่ทหารพรานรุดไปตรวจสอบบริเวณพื้นที่ได้รับแจ้งข่าว เมื่อเดินทางไปถึงพบกลุ่มบุคคลจำนวน สิบสอง คนกำลังทำการลำเลียงรถยนต์เตรียมจะนำข้ามแควแม่น้ำโขงไปยังฝั่งสปป.ลาว เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าตรวจสอบ แต่เมื่อกลุ่มบุคคลดังกล่าวเห็นเจ้าหน้าที่ต่างพากันแยกย้ายวิ่งหลบหนีไป จากการตรวจสอบพบรถกระบะสี่ประตูโตโยต้ารุ่นวีโวสีบรอนเทา ทะเบียนกไก่ททงเจ็ดเก้าแปดสี่สกลนคร หนึ่งคัน รางไม้พาดบันไดเพื่อนำรถลงไปที่ริมตลิ่งจำนวนสี่ราง ขาตั้งเหล็กสองขาเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นอีกหนึ่งคันข้ามไปฝั่งสปป.ลาวแล้ว และอีกหนึ่งคันกำลังจะเลี้ยวรถเข้ามาที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงลงท่าเรือ เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่จึงขับรถหลบหนีไปตามถนนริมฝั่งแม่น้ำโขงอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดรถหนึ่งคันไว้เป็นของกลาง และนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรดอนตาลเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป News24 เดวิด โชคชัย ภาพข่าว นิราชทิพย์ศรี รายงาน